สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรามาถึงยอดภูเรือแล้วครับ ตอนนี้ แปด องศาครับ แปด องศา
หนาว ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเท่าไหร่นี่ <laughs> เราจะรอตะวันขึ้นนะครับที่ยอดภูเรือ
เก้าแล้วนี่ตอนนี้เก้าแล้ว ขึ้นมาแล้วแปดเก้าแปด
เอ ออ้าวมาด้วยเหรอ เอ้ย เอ้ย ทัวร์เรามาถึงแล้วนะครับ
เอาหมุนหมุนหมุน หมุนไปหาแปดนี่
อ้าวแปดนะครับแปดนี่ครับแปดองศาครับนี
เอ้ ยเอา
่ สุดยอดครับสุดยอดครับ ไปเราไปหาป้ายครับป้ายภูเรืออยู่ไหน <laughs> ตอนนี้เราถึงยอดภูเรือแล้วนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าหมอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่เขาคุยคุยว่าแปดองศาจะเย็นก็ไม่เย็นเท่าไหร่ครับ เออ
ได้แล้วว่ะ มา อันนี้
มา
บอกแน่สิได้ว่า
มา <laughs> ตอนนี้เรามาเจอป้ายแล้วครับแต่ไม่มีตัวหนังสือ <laughs> พอดีป้ายทำใหม่นะครับยังไม่มีตัวหนังสือ
ไม่รู้ว่าจะที่ไหนกันแน่
ไม่รู้ว่าภูเรือจริงหรือภูเรือปลอมนะครับไม่มีป้าย
มาพี่
<laughs> เดี๋ยวนะครับเด้อ ตรงนี้ป้ายภูเรือนะครับแต่ไม่มีตัวหนังสือ เรามาถึงภูเรือแล้วครับ พอแล้ว เอ้ามาวะ
มา
มามามา มามา ตอนนี้ ว่ายังก็ได้ตอนทำเป็นวิดีโอ
ตั้งใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัดเอา
สุดยอดครับ ไม่หนาวนะครับไม่หนาว
บังค่ะ
เสือสามสอดไม่หนาวไปที่
เป็นบัง
โอเคครับโอเค ครับ โอ้
ภาพกำลังสวย
ท้องฟ้าสวยครับ วันนี้พระอาทิตย์บอกว่าไม่ได้มาติดธุระนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้เห็น
เมฆบางค่ะ
เมฆบังครับ
โอ้ สวยมาก
สุดยอดครับโอ้
พระอาทิตย์เหนื่อย พระอาทิตย์เหนื่อย
เอ่อแล้วท่านก็มาถึงภูเรือนะครับ
คนมาแอบ
พระอาทิตย์อายครับ
ถึงแล้วนะคะยอดภูเรือวันนี้แปดองศานะคะ
เออ เออ แปดองศาครับ ตอนนี้เริ่มเก้าแล้วนะครับ
เก้าแล้วนะคะ
ขนาดพระอาทิตย์
มาถึงแล้วมาถึงแล
มาถึงแล้วครับถึงแล้วเอ้
้วเย
อ ทัวร์สินทรัพย์สามภู
เอ่อ สามภูสามอำเภอสามจังหวัด สามจังหวัด
อ่า
ขาข่อยสั่นอยู่
มื่นตาเนี่ยมื่นตาเนี่ย
มันใกล้มันใกล้มันใกล้อันนี้เอา
ได้ไหม
อ้าวหนึ่งสอง อันนี้เกินกันลองขึ้นไปบนนั้นนี่นั่งก็ได้ขึ้นไปไม่นั่งก็ขึ้นไปเออ อ่าอ้าวอ้าวเกิดเกินไปอ้าวตามองกล้องฮะหนึ่งสอง ตาพ่อเสร็จแล้ว
นี่คืออุทยานแห่งชาติ ภูเรือนะครับ ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อุทยานแห่งชาติภูเรือ หนึ่งสองสาม อากาศเย็นที่ภูเรือ แต่ตะวันยังไม่ขึ้นเลยครับไม่ขึ้นเลย ขึ้นเลยเหรออยู่ไหนล่ะ
อ้าว แม่ถ่ายยัง
ยังค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเห็นฟ้า
มานี่มาจะเถื่อครับ
รักสามสองเอาไปแล้ว อันนั้นให้ทายว่าข้างหลังใครเป็นใครใช่ไหม
รักสามเศร้าเราสามคน
ทายข้างหลัง
สองคนเจ็บ ทิปเองจะไม่ไปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเลยเหรอ
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
หน้ามานิดนึง
ไม่ไม่ต้องสุดมือเลยยาย
อ่า
ไม่ไม่มองสูงได้แล้ว
ตอนนี้ที่ภูเรือนะครับ มองไปด้านหลัง
เป็นตะวัน พูดแต่ว่า
มาแบบไอายๆมีเมฆบัง
คอยมากไปให้ไง
มันเลยดวงตะวันแล้ว
ได้ไหม
แม่ตายเอาเลย
เอามือเหลือเอาตัวไป
เอามือขึ้นอีก เออ แล้วก็ขยับ
หัวขาออกอ่าเลยค่ะ มือหรือคนบอกนะ
เออ เอาเอาถ้าให้เร็ว เอามาวิจารณ์ข่อยบัดนี้มาข่อยบอกไปวิจารณ์ สมเป็นหมู่ข่อยอีหลีเจ้านี่ เอาเข้าไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ที่มองเห็นด้านหลังนะครับ ก็คือตะวันกำลังขึ้นนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะมีเมฆบังนะครับ ก็ถือว่า เราได้มาถึงจุดหมายจุดแรกนะครับ ก็คือภูเรือครับ สัมผัสอากาศหนาวที่ภูเรือ จังหวัดเลย อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยว พากันมาเยอะนะครับ
จะเข้าได้ เข้าสิคนละฟิวนะ เข้าคนละฟิวเลย
ทุกคนกำลังถ่ายภาพ ดูตะวัน ขึ้นนะครับที่ภูเรือ แต่เมฆก็บังครับบัง
คนที่ไปเส
นี่เด้ผู้ไทยอยู่นี่
อ่ะ
เอาเป็นหนังผู้ไทยผู้นั้นไทยบ่งามบ่
บ่บ่งาม อ่ามีดอก เอ็น อาร์ ด้วยนะครับ
เข้าไปใกล้ๆดอกเอ็นอาร์
เออดอก เอ็น อาร์ นะนี่ดอก เอ็น อาร์
เห็นแล้วมันสิอ้าเด้
เออ
อ่ะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ทำไมครับเอาแบบ
ยิ้มยิ้มยิ้มให้คนถ่ายด้วยครับยิ้มให้คนถ่ายด้วย
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันงอขาหางนึงป้า
เออ
ป่าป่างอขาคือกัน
เออ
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 เอานะครับ
ยกขึ้นไปยกขึ้นโอเค
ป้าได้ห้าเดียวเนี่ย
สั่งเอาตัวป่าไผป่ามัน
นี่
เอออ่ะท่าท่าเก้าท่าเก้าท่าเก้า
วันทู
ชี้
โอ้ยสวยขนาดเลย
โอเคเลยครับ ใสมากเลย
มามาหมูเทศ
เอาเอา
เอาเอาได้ได้
เอาเอากล่องเจ้ามาถ่ายนะ
เก็บไปเราไป
เอาเอาเขามาแล้วเจ้า
เอาเอาได้ได้วิดีโอวิดีโอ
อ่ะเป็นสองคู่เป็นสองคู่
มาเลย
สองคู่อาเข้าไปอาเจ๊เข้าไป
เข้ามาเลย
เข้ามาเป็นสองคู่
สองสาม เย้ เดี๋ยวตัดให้ครับขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวให้
เอามันคือแบบแมป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องผมถ่ายนะ
ทำไม มันไม่แมปอ่ะ
เอาเอาป้าเขาไปเขา
ต้นมา เจมดีเนาะ
สุดยอดที่ชอบภูเรือจังหวัดเลยเลยเลย
อย่าบังที่ละอ้าย
บังบ่
เอออย่ายืนบัง นี่เจ้าอยู่เสาเออนั่งอยู่หันก็ได้ เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อ
เราวิดีโอบ่แม่นบ่เจ้าวิดีโอ
วิดีโอ
โอ้ยข่อยอยากเดียวนี่แหม
เอาไทย
เดียวหรอกถ่ายมาได้หลายมาเออ
พอยืนยันตัวเล็กกับงูจ้าจะได้
หนึ่งสองสาม เจ้ามาถ่ายอันนั้นให้แน่
เออมา
เดียวให้แน่
มามา
ยืนนี่ก็ได้ยืนนี่ก็ได้บ่ต้องไปนั่งน้ำเพิ่นดอกเฮาเพิ่นสิไล่ไทยอยู่ทางหน้า ผู้งามเพิ่นอยู่ทางหลัง
One two
เข้ามาเข้ามา
One two
จะได้ action หน่อย
One two
แม่ยายจอยคือบังแปดองศาพวกมัน แม่ยายจอยหัวเจ้าบังแปดองศาไป
เดียวให้แน่อ้าย
เดียวให้แล้วกัน เดียวอยู่หมู่
ไม่ได้จอยลบให้ละค่ะ
ไอ้นั่นแม่ยายจอยเหรอเอาหมวกไปบังแปดองศา
เห็นว่าเขาหนี
มามามา
เอาไปที่ไทยมันหมดแล้ว
โอ้โห มันคือเดียงบ่ กดให้แน่กล้องเจ้านั่นแหละกดมา
เอาบ่
หาเก็บเอาดอก
หนึ่งสองสาม มันต้องได้เข่ากลุ่มน้ำเขาได้ล่ะ หนึ่งสองสาม โอเค
ไป One two three ก้นข่อยเด้อก้นข่อยเด้อ
หยาดคือกัน
เว้ยสินทรัพย์บ่ธรรมดาได้มาน้ำเจ้าของ เอาอยู่หั่นละโอ้ เดี๋ยว บังบังบัง ขยับนะพี่หญิงนะ ไปมา โอเคโอเค One two three โอเค
ลงรถสองแถวแล้วค่ะ
ลงรถสองแถวที่ภูเรือนะครับ
ต่อนะคะนี่
ค่าจ้างไปกลับ ยี่สิบ
เอ๊ะคือจังเคยมา
มาเคยมาอยู่ครับ ยาง
แม่นแต่ก่อนยาง
เคยยางอยู่ห้าร้อยเมตร
มันอะไร
ครับ
มันเป็นหยังจะเห็นเถียงบ่บ่เกินกัน
<laughs> มันเป็นศิลปะบนภูเขา <laughs> อ่า ตัวนี้เป็นเถียงไม่เกิงนะครับ เถียงไม่เกิง ไม่รู้เขาสร้างแบบไหน ว่าจะกินข้าวต้มแต่เขาเขียนว่าโจ๊ก
เอาต้มดีกว่านะ
ทางโน้นก็อร่อยครับทางโน้นก็อร่อย ทางโน้นก็อร่อยครับทางโน้นก็อร่อยเหมือนกันครับ ทางโน้นอร่อยกว่าครับ <laughs> โอ้กินข้าวจี่มันเอาเว้ยก็สิได้
จีร้อนๆสิบบาทสิบบาทจ้ะ
กินข้าวต้มบ่อยู่ท้องกินข้าวจี่พี่ดอก
ใครที่ทานข้าวเหนียวไม่ได้เรามีข้าวจี่นะจ๊ะ
<laughs>
โจ๊กข้าวต้มไข่กระทะมีจ้ะข้าวจี่สิบบาทร้อนๆเลยจ้ะ ไม่ร้อนยินดีคืนเงินจ้ะ
อันละเท่าไหร่นะ
สิบบาทครับผม
ก่อนเรามีข้าวจีนะจ๊ะ
อันเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
ใจเนาะตังค์ข่อย
กี่ชิ้นร้อนๆอุ่นๆเลย เกรียมๆเนาะ
ข้าวจีไม่ไหม้จ้า
เกรียมนี้
อันละสิบ
นี่จีเนาะ เกรียม
เกียม
ห้องน้ำอยู่ด้านโน้นจะพี่อาคารสีน้ำตาลนะครับ
วันสีน้ำตาล
สองอย่างแม่นเพิ่นกิน
เดินไกลหน่อย
แม่ค้าก็ไป
เพียงกี่ชิ้นครับ
ก็รัดไปแล้วสองอย่าง
จ้า
โอ้ยสองอย่างไหน
ข้าวจี่ครับข้าวจี่ ข้าวจี่ภูเรือ
ห้านะครับ ข้าวจี่ร้อนๆจ้า มันจะเกรียมครับ
เป็นข้าวต้มบุฟเฟ่ต์นะครับข้าวต้มบุฟเฟ่ต์ตักเองครับอยากได้ให้ล้นถ้วยก็ตักได้เลย
แต่ให้ถ้วยเล็กๆมา
<laughs>
ตักได้ตักเอา
เออตักได้ตักเอา ล้นถ้วยไหมค่ะเพิ่นก็บ่ว่าหยัง เออแต่ว่าคันเมารอบสองนั่นราคามาอีกเด้อ
อ่าแม่
โอ้เพิ่มได้บ่ โอ้
อย่ามันใช้พริกง่ายพี่
เข่าทาตัวสัน
เหลืออันเดียว
เออ โอ้ยไม่ต้องแห้ง ข้าวต้มเติมได้เติมได้ครับ กินหมดก็เติมได้เพิ่นว่าราคาเก่า ยันมันเพียดเด้อ
ใช่ข้าวจี่ไหมข้างมัน
โอนตีมีครับสั่งได้จ้ะ กินร้อนหนึ่ง
ตอนนี้เราจะกินข้าวต้มภูเรือนะครับ ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เหมารถทัวร์มาเนี่ย <laughs> เออ
ขึ้นมาอีกเก้ากิโลแปดกิโลใช่ไหม
นะครับเออไม่ได้ง่ายๆนะข้าวต้มเนี่ย
ตักเองค่ะ ตักเองค่ะสี่สิบบาท
เหรอ
แต่ว่า
เริ่มโรย
เติมได้
ก่อนบินมานะเยอะอยู่
กินด้วยกัน
กินด้วยกันก็ได้
แต่วันที่สองสิบสามศูนย์องศาหนาวจริง
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
ต้มหนึ่งนะคะ